เอาหน่อยเว้ยเจอคน
ขอเสียงให้ Oak หน่อย
ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ฟังจากชื่อพี่ฟังแล้วทำไมมันบื้อจังแต่คนเขาเรียกไปพอรอบต่อไปคงไม่มีชื่อมันนะ มันถึงเวลาที่กูถีบให้ลงเหวกูขีดเส้นใต้เวทีเอาไว้ที่คำว่าล้มเหลวเว้ย ไม่โคตรเฟลต้องไปเจอของเหลือใช้พี่เป็นเหมือนเศษขี้ที่ยุคเก่าเขาเหลือไว้อะ อย่าเข้ามาใกล้ระวังกูจะถีบพี่ไม่ต่างจากลิเวอร์พูลที่จมอยู่แต่กับอดีต อย่าคิดเป็นเรื่องเล่นแต่สุดท้ายจะกลายเป็นเครื่องเส้นมาแล้วพี่เหมือนโปเกมอนที่คนเขาพากันเลิกเล่นเลิกแรปเราหลดแต่ไม่เล่นแต่หลกคอยแจกหำรู้และที่เป็นแรปกากาของพ่อสันนิบาตแม่งแดกหำไม่ซัด โย โยโย โย โย มึงแรปมานานนมแต่ไม่มีคนเอาเข้ามาสนใจเพราะสไตล์มึงโง่งมตลาดนัดทัดพงษ์แม่งมีอยู่ถมไปไงเฮีย
เสียงให้ Oak หน่อย
โยโย โย โย คุยและได้แค่นี้ไปตายไปจะด่าอะไรก็เชิญเลยเอาที่มึงสบายใจอ่ะ คุยยังได้ต้องไปจูนเหรอมึงไว้ทรงผมแบบนี้มึงคิดว่าเป็นพี่ตูนเหรอไอ้สัตว์ ยัดแม่ก่อนแล้วคนคิดสักนิดเห็นมึงแล้วแบบควายๆแล้วแม่งเสียดายนะชิสวิปว่ะ แล้วที่กูด่ามันยังน้อยไปแต่กูไม่อยากด่าแรงแต่คนแก่แม่งจะน้อยใจ เรื่องแชมป์พี่คงต้องชวดมาแต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปอาบอบนวดกัน ส่วนเรื่องเมียพี่ไม่ได้กลัวจะผิดใจเพราะของพี่เล็กนิดเดียวสาวๆก็คงไม่ติดใจอ่ะ มันเสื่อมสภาพเหมือนกับหางหมาแต่ของผมไม่ใช้แล้วดีจนขนาดกะหรี่ยังถามหา ให้แล้วต่อไปเราคงไม่เข้ากันพักหลังจากเล่นด้วยรู้สึกว่าควยจะเข้ากันไอ้สัตว์ โยโย โย มึงเป็นรุ่นใหญ่กูไม่สนใจเดี๋ยวกูไล่ไปกระเด้าเสา โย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  มึงเป็นรุ่นใหญ่กูไม่สนใจเดี๋ยวกูไล่ไปกระเด้าเสาถ้าคิดชนะกูมันต้องกลับไปอยู่ในยุคพระเจ้าเหาอ่ะ